ในราคาที่ ใบแดงนะครับบ่กี่บาทนะครับนกพวกนี้บ่กี่บาทเพราะว่าผมแบ่งไปแล้วนะครับแบ่งไปแล้ววันนี้ก็จะไปให้เขานะครับติดรถมาพร้อมนะครับมาที่ทำงานติดรถมาพร้อมแล้วก็ที่สมข้ามสายพันธุ์นี่นะครับนี่ เทียบกับนกเขาใหญ่นะครับถ้าเป็นพวกนกเขาไฟนะครับพวกนี้มันจะดำๆนะครับหน้าตาที่ออกดำๆปากที่ดำๆนะครับ ขาที่ดำปึ๊ดนะครับถ้าเป็นนกเขาไฟอันนี้ขาออกแดงนะครับขาออกแดง สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนก เขาใหญ่นะครับสายป่าแท้นะครับที่วันนี้ผมจี แบ่งไปให้นะครับสำหรับคนที่เขาอยากได้นกสายป่าแท้นะครับก็มีอยู่ ตัวหนึ่งนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับเก็บไว้สักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับวันนี้ผมเอามาจากบ้านนะครับเพิ่งเอาขึ้นมาจากบ้านแล้วก็ เอามาให้ดูนะครับนกตัวนี้ คึกแล้วนะครับคึกแล้วแล้วก็ นิ่งในระดับหนึ่งนะครับนกนิ่งแล้วในระดับหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนกตัวนี้นะครับนกนี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับขนสวยเราเป็นนกที่ รักษาขนได้ค่อนข้างดีมากนะครับรักษาขนได้ค่อนข้างที่เงางามนะครับเพราะว่า ได้กินอาหารแล้วก็เลี้ยงที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ จดคู่อะไรคู่ทุกอย่างแล้วนะครับจดคู่แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็แบ่งไปในราคาที่บ่แรงนะครับไปในราคาใบแดงนะครับอยู่ในเขตของใบแดงนะครับ บ่ได้เป็นราคาที่แรงนะครับเดี๋ยวมาดูนกตัวนี้กันนะครับว่าลักษณะที่สวยบ่นะครับแต่ว่าเสียงขันมันผมบ่ได้อัดนะครับเพราะว่านกเพิ่งเดินทางนะครับนกเดินทางมานะครับผมใส่กรงสลับกรงมาเดินทางมาแล้วก็ แต่ก็บ่ตื่นแต่ว่าตกใจนะครับวันนี้ก็จะไปส่งเขาเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็จะพาไปดูอัปเดตลูกนกนะครับของแปลกที่ผมผสมไว้นะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับนกตัวที่ผมบอกนะครับค่อนข้างที่ขนสวยนะครับรักษาขนได้ค่อนข้างดีมากนะครับนกตัวนี้ เป็นนกกุ๊กเดียวนะครับกุ๊กเดียวเสียงกลางนะครับเสียงกลาง ดูครับลักษณะขนที่แน่นมากขนาดเป็นนกป่าแท้นะครับตัวนี้นกเป็นนกป่าแท้ผมช่ำไว้ระยะนึงแล้วแหละผมเพิ่งเปลี่ยนกรงมานะครับอยู่บ้านนะครับผมช่ำไว้ระยะนึงแล้ว ก็บ่ถือว่าดิ้นนะครับบ่ถือว่าตื่นเพราะว่าถือว่าเป็นนกที่ค่อนข้างที่ นิ่งนะครับนกที่ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับก่อนที่จะมาผมก็จดคู่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนกรงสลับกรงมานะครับจดก็พวกนกอยู่บ้านนะครับคู่ดีมากนะครับตัวนี้คู่ดีเลยแหละเสียงกลางนะครับเสียงกลางออกไปทางใหญ่นะครับเสียงกลางอยู่ กะจีความการขันการไล่กะค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับเพราะว่าเสียงนกป่าเนาะมันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่นี่กะ เขาก็ ขอแบ่งหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เสียดายอยู่ที่นี่ก็เลยว่าเอา เพราะว่าในความที่เขาอยากได้นกป่านะครับผมก็เลยแบ่งให้ในราคาที่ ใบแดงนะครับบ่กี่บาทนะครับนกบ่กี่บาทเพราะว่าผมแบ่งไปแล้วนะครับแบ่งไปแล้ววันนี้ก็จะไปให้เขานะครับติดรถมาพร้อมนะครับมาที่ทำงานติดรถมาพร้อมแล้วก็จี เอาไปให้เขานะครับตอนเช้าพรุ่งนี้เช้านะครับแต่ว่าที่ใส่รถไว้นะครับใส่ไว้ท้ายรถนะครับดูนกตัวนี้ครับนิ่งนะครับนิ่งมากนะครับ ขนนี่สวยนะครับมันเป็นนกที่รักษา ขนในเงางามมากนะครับดู นี่ เป็นนกที่รักษาขนได้ดีมากหางอะไรนี่บ่หักเลยนะครับนิ่งมากนกตัวนี้นะครับนิ่งมาก มันนิ่งแต่อยู่บ้านแล้วนกตัวนี้นะครับโดยลักษณะมันนี่ค่อนข้างที่สวยนะครับขันดีนะครับแต่ว่าผมไว้จดเมื่อกี้แล้วมัน นกมันมาใหม่ๆผมเลยว่าท่านอยากจดมันเพราะว่ามันโดยการเดินทางมานะครับยังว่าท่านได้นานนะครับนกกะจี กลัวมันจี ตื่นตกใจนะครับนกมันจะตื่นตกใจก็ให้มันอยู่แบบนิ่งๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูอัปเดตลูกนก ผสมข้ามสายพันธุ์ผมนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกผสมของแปลกกันนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าของแปลกใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้วหน้าตา ดูนะครับอายุแค่ ยังไม่ถึง15วันนะครับใหญ่เท่าลูกนกเขาใหญ่อายุ10กว่าวันแล้วนะครับนี่อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียทำไมถึงผมถึงรู้เป็นตัวเมียนะครับเพราะว่า ผมเดาจากลักษณะนะครับเดาจากลักษณะหลายคนมองคิดว่าเป็นนกเขาไฟนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นลูกผสมข้ามสายพันธุ์นะครับนี่ดีตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวผู้ให้ดูนะครับ มันเดี๋ยวรอให้มันขนเต็มนะครับเราจะดูเห็นว่าลักษณะที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ดูนะครับ สีออกเทาๆนะครับดูหน้าตานะครับหน้าตาที่ออกไปทางนกเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่เทียบกับนกเขาใหญ่ นี่นะครับเทียบนกเขาใหญ่ตัวใหญ่มากนะครับตัวลูกผสมข้ามสายพันธุ์นี่นะครับนี่ เทียบกับนกเขาใหญ่นะครับถ้าเป็นพวกนกเขาไฟนะครับพวกนี้มันจะดำๆนะครับหน้าตาที่ออกดำๆปากที่ดำๆนะครับ ขาที่ดำปึ๊ดนะครับถ้าเป็นนกเขาไฟอันนี้ขาออกแดงนะครับขาออกแดง นะครับอันนี้ตัวเมียนะครับผม นี่ตัวผู้ที่นี่ผมเอาคู่กันนะครับนี่ คู่กันกับนกเขาใหญ่ตัวผู้เหมือนกันนั่นนี่อันนี้ จี เอามาเกาะโทรศัพท์นะครับอันนี้จี ล่อส่งนะครับตัวนี้ล่อส่งให้เขานะครับนี่กำลัง รอเลยตัวนี้นะครับกำลังรอนี่ลูกผสมข้ามสายพันธุ์ผม เดี๋ยวโตขึ้นก็มาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ให้มันโตขึ้นก่อนเดี๋ยว นี่ชุดนี้กินอาหารเองเป็นมันแล้วนะครับนี่ล่อนะครับล่อให้เขานะครับ ล่อส่งให้เขานี่ นะครับกินอาหารเป็นหมดแล้วนะครับล่อส่งให้เขานะครับ แล้วก็นี่นกแขกนะครับนกแขก ตัวไวมากนะครับที่ผมป้อนนะครับคู่กัน4ตัวที่วันผมเอาลงมาจากรังนะครับนี่ตัวไวมากลูกผสมดูอะใหญ่กว่านกเขาใหญ่แล้วนะครับนี่ ใหญ่ไวมากนะครับถ้าหลายคนติดตามจะรู้นะครับว่าผมเอาอะไรผสมกันบ้างนะครับ ยังไงกันครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ